สวัสดีครับ ก็พบกับพรีวิวเที่ยวไทยอีกหนึ่งทริปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ที่นี่เขาก็ได้เปิดให้เราสามารถเอาเต็นท์มาปักได้นะครับ เป็นจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดของเขาค้อนะครับ ที่ทุกคนนิยมมากันนะครับ เพื่อที่จะมาดูทะเลหมอก จุดนี้ก็ที่กางเต็นท์ก็เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ เราก็สามารถเอาเต็นท์ลงมากางเป็นขั้นบันไดได้เลยนะครับ เพื่อที่จะชมทะเลหมอกอันสวยงามนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมจุดกางเต็นท์นะครับ มาดู location นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะมากางเต็นท์ที่ไปรษณีย์เขาค้อ ก็จะได้ดูเป็น guideline นะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบตั้งแคมป์จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้มาลองเอาเต็นท์ลงมาปักสักครั้งนะครับ มาชมบรรยากาศและดูทะเลหมอกอันสวยงามพร้อมๆกันที่นี่ได้เลย จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยว ส่วนคลิปนี้เราก็มาแบบสั้นๆนะครับ พาเพื่อนๆมาดูจุดกางเต็นท์นะครับ เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสได้มาที่นี่ก็จะได้มี guideline ในการกางเต็นท์นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ